สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับวันนี้หนุ่มบุรีรัมย์ได้มารีวิวสินค้าลงจากเครื่องมาสดๆร้อนๆครับอยู่ร้าน MAXNUM แอน แจ็คกี้เนาะพี่น้องเนาะ
ปึ๊บโอ้ปลายอยากสูงจะหน่อยได้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นของแจ็คกี้ครับตัวนี้สินค้ามาใหม่นำเข้าครับมาใหม่เลย ดูมอเตอร์ครับมอเตอร์ใหญ่7แรงครับหน้าสายพานกว้าง52 speed ได้ อยู่ที่เท่าใด speed นี่ครับดูมอเตอร์7แรง ลูกไงมาเริ่มครับนี่ก็ต้องห่วงครับเอาลงฟิตเนสครับนี่ได้สบายครับนี่หน้าสายพานกว้างอยู่ที่60เลยนะครับ นี่หน้าสายพานกว้างอยู่60ครับมอเตอร์อินไทสายไงครับเป็นแผง เป็นแผงเป็นระบบกรองครับ มีพัดลมปั่นอยู่ในตัวครับ เรียบร้อย ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะเสมียน
T10
T10 หรือ T10 เด้อพี่น้องเด้อ T10 หรือ T10 ครับ
เป็นรุ่นใหม่
speed ตัวนี้ได้อยู่ที่20ความชันได้20เหมือนกันครับตัวนี้ง่ายมากครับถึงเอาลงก้นหน้าจอ
ไปยืนดูไปยืนดู
หน้ากว้าง60ยืนเวลาเขายืนเหรียญสบาย
เสียง อยากดังจะน้อยเด้อพี่น้องเนาะ
เวลาเขายืนเหรียญสบายเขาอยู่หน้าเจ้าของเนาะ
ในพี่น้องคนตัวใหญ่ยืนได้สบาย
กำลังประกอบของครับกำลังเดี๋ยวเอาลงรีวิวให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดสนใจลงฟิตเนสนะครับ ลงฟิตเนสครับมา
เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงเนาะ
ครับ มาดูได้ครับอยู่ร้าน MAXNUM แอนแจ็คกี้แล้วก็มาดูตัวนี้ครับนี่แล้วสิวัดให้พี่น้องเบิ่งเลย ตัวนี้ให้เจ้าของร้านครับ
ตัวนี้แกะประกอบใหม่ๆเลยค่ะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ สองรุ่นค่ะสินค้ามาเพิ่งลงจาก
นี่ครับตัวนี้จะเป็น หน้าจอเลนนี่ยังไงเนี่ย
หน้าจอ Android นะคะสามารถเล่น
Android
YouTube ได้
เห็น YouTube ได้ครับพี่น้องนี่ครับ หน้าสายพานกว้างนะ มอเตอร์ตัวนี้ยังมาท่านเขาเบิ้งครับแล้วสีแกะให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับ หน้าสายพานกว้างอยู่ที่46ครับนี่มัน
ใจวัดมา
นี่ครับ นี่ครับ หน้าสายพานกว้างอยู่ที่46ครับ46ครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ตัวนี้คือที่เห็นในโฆษณาแล้วครับพี่น้อง ครับ ลงจากเครื่องใหม่ๆเลยเป็นของแจ็คกี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวนี้ครับนี่ สุดยอด ที่เด็ดเลยตัวนี้ หน้ากว้าง60เลยครับพี่น้อง หน้ากว้าง60ครับเห็นเลยครับ60ครับพี่น้องมอเตอร์7แรงครับ ครับสุดยอดลงรองรับลงฟิตเนสได้สบายครับ สนใจราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ครับขายอยู่ที่ ราคาหลังไมค์ทักเพจแอดมินมาได้ครับแอดมิน ทักเพจมาได้ครับเพจ MAXNUM แอนแจ็คกี้ทักมาได้เลยครับพี่น้องครับ ไปแล้วรับประกอบเสร็จแล้วรีวิวให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ ไปแล้ว
เล่น YouTube ได้เล่น Facebook ได้แล้วตัวเนี้ย
เสร็จแล้วครับ
ไม่แพงด้วย
เอาเร็วๆฝนจะตกแล้ว ไปแล้วครับพี่น้อง